เก้าสุภัสราในลุคซื้อดอกไม้สวยจึ้งมากสำหรับนางเอกสาวเก้าสุภัสราไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็ทำเอาใจละลายไปหมดเลยเลยค่ะโดยแต่ละลุคที่เก้านำมาฝากแฟนๆนั้นบอกเลยว่าสวยสับมาก ซึ่งตอนนี้เก้าก็ได้ใช้ชีวิตโสดอย่างแฮปปี้เลยทีเดียวอย่างก่อนหน้านี้ก็ไปเลือกซื้ออุปกรณ์ช่างซ่อมแซมบ้านด้วยตัวเอง ล่าสุดเก้าก็ได้อวดลุคสวยๆที่มาเลือกซื้อดอกไม้ที่ตลาดโอ้ยแค่มาซื้อดอกไม้จะต้องสวยเบอร์นี้เลยเหรอเนี่ยโดยเก้ามาในชุดเสื้อกล้ามสีสดใสมีผ้าโพกผมสีเหลืองนุ่งกระโปรงสั้นเป็นการเลือกซื้อดอกไม้ที่ชิลมากๆเลยค่ะคนกับดอกไม้สวยพอๆกันเลยลุคนี้ทำเอาคนเหลียวมองกันทั้งตลาดเลยทีเดียวสวยจึ้งมากก็อย่างว่านะคะคนสวยไม่ว่าจะทำอะไรมันก็เลยดูสวยไปหมดเลยตบท้ายด้วยการยืนกินลูกชิ้นชิลๆพร้อมหอบดอกไม้กลับบ้านแฮปปี้